โอเคนะครับ หลังจากที่หายไปนานนะวันนี้ผมก็จะกลับมาสอนนะครับ EP 3 วันนี้ก็จะมาทำระบบบอทรับยศตกแต่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะที่มันทำเป็นยศอะไรก็ได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะทำนี่นะครับ อันนี้ทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะ อันนี้ก็พิมพ์เลย ผมจะเอาเป็นอีโมจิเป็นอีโมจิเพศแล้วกัน ก็ปึ๊บ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าทุกคนอยากทำเป็นยศอะไรแบบพวกยศเกมยศอะไรก็หาอีโมจิมาใส่ได้เลยนะ ทีนี้เราก็ทำปุ๊บพิมพ์ไปใช่ไหม ก็ให้เรากด คัดลอก ID ข้อความนะ นี่แล้วเรา อันนี้จะเป็นกดปกติกดเข้ากดออกได้ อันนี้กดได้ทีเดียว อันนี้กดใส่ได้อย่างเดียว อันนี้กดถอดได้อย่างเดียว ผมก็จะใช้เป็น normal แล้วก็ emoji ก็ตามนี้นะ ผมจะเอาเป็น emoji อ่ะทำ emoji ชายก่อน ปึ๊บ อ๋อ ต้องทำยศ อ่ะ อันดับแรกก็ให้ทุกคนไปสร้างยศก่อนนะ <coughs> นี่นะยศตกแต่งก็ไม่ต้องเปิดอะไรเยอะนะ ก็ทำแค่ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรพอ นี่ อ่ะผมสร้างยศเดียวพอขี้เกียจทำ อ๋อ ต้อง เซต channel ก่อน อันนี้เราก็ให้เลือก channel ที่เราจะเอานะ ก็อันนี้ผมจำลองเช็คอะใช้เป็นช่องนี้ก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็ทับ message ด้วย หนึ่ง message เสร็จ แล้วก็วางข้อความ วาง ID ข้อความเราลงไปนะ โอเค แล้วทีนี้ก็ ทำแบบเดิมเลย ผมสอนลวกๆเลยนะ อันนี้คือ ผมรีบนะ แต่ว่าผมอยากมาทำคลิปให้ทุกคน คือช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างเลย นี่นะก็ให้ทำเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะ คือตอนนี้ผมติดเรียน ปึ๊บ นี่เพียงเท่านี้เราก็จะได้รับยศตกแต่งละ EP หน้าอยากให้ผมสอนอะไรเม้นต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนทุกอย่างเลยนะ ผมจะกลับมาทำคลิปแล้ว โอเคครับ ขอบคุณมากครับ